Here is your one thousand word YouTube script, no heading, no title, no channel name inside the script. Language is English mixed with Thai theme, as requested. Welcome back everyone to another exciting car and motorcycle review of twenty twenty-five. วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับมอเตอร์ไซค์รุ่นพิเศษที่ถูกจัดอันดับว่าเป็นข่าวมอเตอร์ไซค์ที่มีผู้ชมสูงสุดอันดับหนึ่งของไทยหรือที่หลายคนรู้จักกันในฐานะ No ศูนย์จุดหนึ่ง of Motorcycle News ที วี in Thailand สำหรับใครที่ชอบความแรงความสวยและเทคโนโลยีสุดล้ำปี สองพันยี่สิบห้า นี้คือปีที่มอเตอร์ไซค์หลายรุ่นได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ ทั้งในด้านดีไซน์ภายในภายนอกระบบขับเคลื่อนและราคาที่น่าจับตามองมากขึ้นกว่าเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่เรียกได้ว่าโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น ตัวรถของปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมไฟหน้าเลดแบบ Full Matrix ที่ถูกออกแบบให้เฉียบคมและสปอร์ตมากขึ้น ลายเส้นสายตัวถังมีความโค้งมนแต่แฝงพลัง เหมือนรถสายพันธุ์สปอร์ตที่พร้อมทะยานไปข้างหน้า ทุกมุมถูกปรับแต่งให้มีมิติที่ดูพรีเมียมและทันสมัยแบบสไตล์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่คนไทยชื่นชอบเป็นพิเศษสีตัวรถมีให้เลือกหลายแบบทั้งสีทูโทนสีด้านและเฉดใหม่ที่สะท้อนแสงได้ดีเวลาโดนแดดร้อนของไทย ทำให้มอเตอร์ไซค์มีความโดดเด่นเหนือนอถนนทุกเส้นทาง ด้านแฟริงภายนอกถูกออกแบบให้ลดแรงต้านลมได้มากขึ้นกว่าเดิม เก้าถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ช่วยให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นคงและควบคุมง่าย แม้วิ่งด้วยความเร็วสูงไม่ว่าจะขับบนทางด่วนในกรุงเทพมหานคร หรือทางไกลเชียงใหม่เชียงรายก็ยังรู้สึกนิ่งและแน่นเป็นพิเศษ วัสดุที่ใช้ทำตัวรถเป็นงานผสมระหว่างโลหะเบาและพลาสติกเกรดสูง ทำให้ตัวรถมีน้ำหนักเบาลงแต่ยังคงความแข็งแรงทนทาน เหมาะทั้งผู้ใช้ทั่วไปและผู้ขี่สายทัวริงที่ต้องการความคล่องตัว เข้าสู่รายละเอียดภายในและฟังก์ชันต่างๆ ที่ได้รับการอัปเดตแบบจัดเต็มปีนี้ค่ายผู้ผลิตจัดหน้าจอแบบ Full Digital ที เอฟ ที ขนาดใหญ่ขึ้นถึง เจ็ด นิ้วรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ทั้ง iOS และ Android พร้อมระบบนำทาง Navigation แบบ Real Time ที่แสดงผลคมชัดแม้กลางแดดจ้าตัวจอสามารถปรับธีมปรับสีและแสดงข้อมูลรถครบเช่นรอบเครื่องยนต์ความเร็วแรงดันลมยางระยะน้ำมันและโหมดการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ใหม่ที่ผู้ชมไทยชื่นชอบอย่างระบบ Voice Assistant ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถสั่งงานบางอย่างผ่านเสียง เช่นโทรออกเปลี่ยนเพลงหรือดูเส้นทางโดยไม่ต้องละมือจากแฮนด์ช่วยเพิ่มความปลอดภัยอย่างมากในสภาพการจราจรของไทย ระบบเบาะถูกออกแบบให้พรีเมียมขึ้นจากเดิม นั่งนุ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ลดแรงกระแทกในเส้นทางขรุขระหรือถนนต่างจังหวัดที่ไม่เรียบ นอกจากนั้นยังมีพื้นที่ใต้เบาะที่สามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้สบายๆ และยังเหลือพื้นที่สำหรับเก็บของจุกจิก มาดูด้านสมรรถนะซึ่งเป็นจุดเด่นหลักที่ทำให้มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ได้รับความนิยมสูงสุดในไทย เครื่องยนต์มีขนาดตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ไปจนถึง สี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วแต่รุ่นที่วางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบห้า แต่สิ่งที่เหมือนกันทุกโมเดล คือการปรับปรุงระบบหัวฉีดใหม่ให้ตอบสนองไวขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเร่งดีขึ้นทำความเร็วปลายได้สูงขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด รุ่นท็อปสามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่า หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง เหมาะกับสายสปอร์ตที่ต้องการความเร้าใจ ระบบช่วงล่างก็สำคัญมากผู้ผลิตได้อัปเกรดโช้คหน้าเป็นแบบ upside down และโช้คหลังแบบ monoshock ที่สามารถปรับระดับได้ตามสไตล์การขี่ ไม่ว่าจะขี่ในเมืองที่ต้องการความนุ่มนวล หรือขี่ทางไกลที่ต้องการความนิ่ง ระบบเบรกใช้ดิสเบรกหน้าคู่พร้อม เอ บี เอส แบบ Dual Channel ช่วยให้หยุดรถได้มั่นใจแม้บนพื้นเปียกหรือขณะเบรกกระทันหัน ด้านการประหยัดน้ำมันก็เป็นอีกจุดที่โดดเด่น รุ่นนี้ทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสไตล์การขี่และพื้นที่การใช้งาน ถือว่าประหยัดมากเหมาะกับผู้ใช้ในเมืองใหญ่ที่ต้องเดินทางทุกวันอย่างกรุงเทพมหานคร เชียงใหม่หรือขอนแก่น และยังรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ซึ่งช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวได้มากพอสมควร มาดูในส่วนของเสียงเครื่องยนต์เสียงท่อเดิมถูกปรับจูนให้แน่นขึ้นและมีโทนสปอร์ตมากขึ้น แต่ไม่ดังจนรบกวนผู้อื่นทำให้ทั้งวัยรุ่นและผู้ใหญ่สามารถใช้ได้โดยไม่รู้สึกว่าเสียงรบกวนเกินไป การตอบสนองของคันเร่งในรอบต้นนั้นมาไวกว่าเดิม ทำให้การออกตัวแซงหรือการมุดในเมืองทำได้ง่ายและมั่นใจ ด้านระบบความปลอดภัยผู้ผลิตไม่ลืมที่จะติดตั้งระบบ Traction Control ในรุ่นกลางและรุ่นท็อปเพื่อช่วยควบคุมการลื่นไถลบนถนนเปียกซึ่งพบได้บ่อยในประเทศไทย โดยเฉพาะช่วงหน้าฝน ไฟสัญญาณเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี Sequential ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมขึ้นระบบไฟท้ายถูกออกแบบใหม่ให้กว้างและสว่างขึ้น เพิ่มการมองเห็นในเวลากลางคืน อีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่คือระบบ Smart Key ที่ให้คุณสามารถสตาร์ทรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจ ช่วยเพิ่มความสะดวกในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะเวลารีบและยังมีระบบกันขโมยที่สามารถสั่งล็อกรถผ่านแอปในมือถือได้ทันที สุดท้ายคือเรื่องราคาซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้รุ่นนี้ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งของไทยราคาเริ่มต้นในรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน บาท ส่วนรุ่นกลางประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ถึง เก้าหมื่นห้าพัน บาท และรุ่นท็อปสุดในระดับ สามร้อยถึงสี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับฟีเจอร์และสมรรถนะที่ได้ บวกกับดีไซน์ที่ถูกใจผู้ใช้ชาวไทยอย่างมาก สรุปแล้วมอเตอร์ไซค์รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ได้รับความนิยมสูงสุดอันดับหนึ่งของเมืองไทยนี้คือรถที่รวมทุกอย่างไว้ครบทั้งความสวยเทคโนโลยีล้ำสมัยระบบความปลอดภัยเต็มรูปแบบเครื่องแรงประหยัดน้ำมันและราคาจับต้องได้เหมาะสำหรับทั้งวัยทำงานนักศึกษาหรือผู้ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์ใช้งานครอบครัว เดินทางไกลได้ขี่ใกล้ก็คล่องตัวและยังให้ภาพลักษณ์ที่ทันสมัยอีกด้วย ไม่แปลกใจเลยที่ขึ้นเป็น No ศูนย์จุดหนึ่ง of Motorcycle News ที วี in Thailand และยังคงได้รับความนิยมสูงอย่างต่อเนื่องในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ If you want, I can also make.